แกล้งให้พี่อ้ำเสิร์ฟอีกตั้งหลายรอบ
ชอบอันนี้มากเลยค่ะพี่อ้ำ
ต้มยำน้ำข้นค่ะ
ชื่อพี่อ้ำใช่ไหมเห็นได้ยินแอมเรียกเมื่อกี้
ใช่ ชื่อพี่อ้ำ
ใช่ค่ะใช่
นะคะ
พี่สาวคนสวยเป็นไงแซ่บไหม
แซ่บมากตอนแรกเราก็ไม่รู้เห็นบอกว่า
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเราก็เรียกน้องคะน้องคะเลย
ก็ให้พี่อ้ำทำงานเสิร์ฟไปเรื่อยๆก่อน
<laughs> ปกติก็เสิร์ฟอยู่แล้วค่ะ
จริงเหรอคะปกติพี่อ้ำอยู่ที่ร้านประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าว่างค่ะว่างจากงานก็จะอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
พี่อ้ำเขาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของร้านธรรมดาสวยอย่างนี้ยังถ่ายแบบ
อืม
แบบเยอะแยะ
จริงมาก
มีบ้างค่ะมีบ้างนิดหน่อย
เป็นไงล่ะ ให้ถ่ายตัวเลข
ไม่ถ่ายตัวเลขอายุเหรอ
อายุ ดูจากอย่างนี้
แก่กว่าเราปีหนึ่ง
ปีหนึ่งฮะ
23
อุ้ยฉันว่าเด็กกว่าเรา
เด็กกว่าเราอีกเหรอ
20
22 20
ให้พี่อ้ำลองแบบคำนวณมาเท่าไหร่คะ
วัยกำลังแจ๋วค่ะ
กำลัง
กำลัง
อ่
แจ๋ว
แจ๋ว
อ่ะ
า
หน้าเขาสวยมาก
30 กำลัง
30กำลังแจ๋ว
ค่ะใช
หน้าเขาสวย่มากเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะไม่ใช่แค่หน้าพี่อ้ำค่ะลุกขึ้นค่ะ
หุ่นค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
หุ่นค่ะ
ลุกขึ้นค่ะพี่อ้ำ
ดูหุ่นซะก่อน
แกรู้ไหมตอนฉันมาครั้งแรกนะแบบ
ฉันตกใจ
คุณพระ
อ่
คุณ
หมุน
า
คะ
ค่ะพี่อ้ำหมุน ฉันบอกแล้วว่าที่นี้เขาเลือกแบบ
โอเคค่ะ
เกรด A ขอบคุณค่ะพี่อ้ำนั่ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่เขามีน้ำหนักอยู่ในตัวมีไส้หรือ
เลย
มีค่ะมีค่ะมีทุกอย่างค่ะมี
เปล่าเนี่ย
ตอนนี้พี่
ทุกอย่างอยู่ในนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอคือ
โอ้โ
ใช่
พี่
ห
ค่ะ
อ้ำเป็นคนกินอาหารประเภทไหนอะคะทำไมถึงไม่อ้วน
เป็นคนทานได้ทุกอย่างเลยค่ะทานทานทานแต่จะชอบทานผักมากนะ
ทานได้ทุกอย่างเลย ชอบทานผัก
ชอบ
ผัก
มาก
ทานผักมากค่ะ
มาก
ผักเพราะว่าผักเพื่อสุขภาพแล้วก็ไม่อ้วน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะไม่ทานขนม
แต่อาหารที่พี่อ้ำทานนี่แบบส่วนใหญ่ก็จะแบบ
เขาบอกเขาไม่ทานขนม
เขาไม่ทานขนม
เขาไม่ทานขนม แล้วเราล่ะ
ทานผักเหรอไม่ทาน
ผักเหรอไม่ชอบชอบกินแต่ขนม
แต่มารู้จักพี่อ้ำก็รู้จักเหมือนแบบได้ข้อมูลดีๆรู้ไหมเคยหนักแบบเบาสุดอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
38กิโล
ชีวิตนี้เคยมีไหม
ไม่เคยแตะเลข3
ชีวิตนี้เคยมีไหม
ไม่เคยแตะเลข 3
40 กว่านี่ก็แตะไปเมื่อปีที่ไหนก็ไม่รู้
ประมาณ3 ปีที่แล้ว
ว่าพี่อ้ำคิดยังไงมาเปิดเป็นร้านก๋วยจั๊บยอหยวน
อ่า
ขออนุญาตทานไปคุยไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
ชอบมากเลยอันเนี้ยแซ่บเวอร์
คือจริงๆแล้วอะค่ะที่บ้านก็พื้นฐานมาจากหนองคายนะคะ
อ๋อ
หนองคาย
อ่าก็จะมี
อุ้ยคนหนองคายหน้าตาดีอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
อ่า <laughs> เยอะแยะค่ะ
ตอนไปนี่ยังไม่เจอนะ
เยอะแยะเลยใช่ปะ
เยอะแยะ เยอะแยะค่ะแล้วก็ ทางที่บ้านเนี่ยค่ะก็จะคลุกคลีกับ คนหนองคายที่มีเชื้อสายยวนใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ก็เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
เห็นพี่อ้ำบอกว่าคุณแม่เรียนมาทางด้านคหกรรม
ใช่คหกรรมใช่ค่ะใช่ใช่แล้วคุณแม่ก็จะชอบทำกับข้าวให้ลูกทานอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็
การทำอาหารอ๋อ
อร่อย
เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าแม่ทำได้ขนาดเนี้ยค่ะเราก็ควรที่จะมีร้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้โหล้ำอ่ะแล้วพี่อ้ำเป็นลูกสาวคนเดียวอ๋อ
ดีอ่ะ
มีพี่ชายค่ะ
มีพี่ชายรู้สึกจะเป็นคนที่ทำเมื่อกี้ตอนหน้าร้าน
ใช่ค่ะใช่ใช่นั่นพี่ชายค่ะ
เก่งมากๆเลยแล้วนี่เปิดมานานยังคะ
อันนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ
ไม่นานนะคะ
เข้าเดือนที่ 3ค่ะเข้าเดือนที่ 3
โอ้แต่ว่าคนเยอะเลยเมื่อกี้เห็น
คนเยอะคนเยอะค่ะ
คนผ่านไปผ่านมาแบบ
ใช
ทาน่กันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่8โมงเช้าค่ะถึงประมาณ2ทุ่ม
แต่ เพราะว่ามันเหมาะเป็นอาหารเช้า
ใช่
ใช่
เนาะ
อย่างที่บอกไข่กระทะเนี่ยอร่อยมากเลยพี่อ้ำคุยไป
ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ยิ่งเราตื่นเช้าแบบนี้
กินไปนะ
อ่าตื่นเช้าใช่
นะเรามากินของอร่อยอร่อย
ตอยอยู่แถวนี้ด้วยใช่ปะล่ะ
เออไม่ไกลไม่ไกล
ฝากท้องไว้กับร้านพี่สาวฉันได้
ได้
ได้
เลย
เลยได้เลยค่ะได้เลย
เลยได้เลย
งาม
อร่อยอร่อยใหญ่แล้วเมนูที่เด็ดๆเลยของร้านนี่มีอะไรบ้างคะ
อร่อย
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยทางที่ร้านนะคะก็จะอร่อยทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อร่อยทุกอย่างอร่อยจริง confirm
แต่ว่าที่ best seller ก็จะเป็นก๋วยจั๊บยวนนะคะชื่อร้านเลยแล้วก็แหนมเนืองค่ะแหนมเนือง
บอกตรงนะเอาจริงไม่เคยกินก๋วยจั๊บยวน
อ๋อเหรอ
เพิ่งมากินครั้งแรกอร่อยมากอร่อยอร่อยอร่อยแต่ไม่รู้ร้านอื่นจะอร่อยอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
อ๋อ
ไม่มี
ใช่ไหม
ตะเวนกินมาทั่วโลกแล้วเนี่ย
จริงมากร้านนี้อร่อยสุดนั่นไงว่าแล้ว
ร้านนี้อร่อยสุด ยกนิ้วให้ที่สำคัญไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงอีสานเลย
อยู่ตรงไหนเนี่ยร้าน
ใช่ใช่
ในกรุงเทพก็ใกล้ๆนี้อยู่แถวตรงก็คือ
เมืองทอง
เมืองทองธานี
เมืองทอง
แอมทำไมร้านนี้เขามีก๋วยจั๊บเป็นแบบ ต้มยำด้วยปกติจะมีแบบธรรมดาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เจ้าของร้านถามเลย
ถามเลย
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนทานรสจัด
รสจัด
เป็นคนทานรสจัดเผ็ดๆค่ะเราก็เลยบอกแม่ว่าทำกินทานที่บ้านนะคะก่อนที่จะ
เผ็ดเผ็ด
ค่ะ
เปิดร้านใช่ก็เลยบอกให้แม่ทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็แบบชอบชอบ
ลองดูลองดู
ชอบ
มากอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใส่ลงไปในเมนูด้วย
แต่ แอมเคยเห็นอีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่ก๋วยจั๊บยวนเขาจะไม่ใส่ไข่
ไข่
อ่าใช่ส่วนใหญ่เขาจะตอกลงไปนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีเป็นไข่ยางมะตูมอย่างนี้นะตอย
อ๋อเหรอบางคนเขาชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบ
สาธิตนี้ดีกว่าการห่อแบบมือโปร
กินให้ถูกต้อง
อ่า โปรอย่างพี่นะคะ
โปโปนะ
ใช่โปโป
เป็นคนชอบทานผักจะใส่ผักเยอะหน่อยนะคะ
นะคะกินทุกอย่างอะเอาเป็นว่านะคะหลังจากจบรายการนี้กินเป็นทุกอย่างตอนแรกนี่กินอาหารไม่ค่อยเป็นแต่ทำรายการกินอาหารมาเนี่ย
ต้องกินทุกอย่างให้เป็น
กินหมดอะทุกอย่างเป็นหมดแล้ว
มีหมด
ดีแล้วค่ะ
เมื่อก่อนผักชีฝรั่งเนี่ยไม่เคยกินเลยไม่เคยแตะเลยตอนนี้กินไปละ
ตะเกียบ มีตะขาบยำ
ตะขาบย
กิ้งก่าทอด
ไม่โม้เขาเดี๋ยว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ ส่วนมากก็ทำเป็นอะไรบ้างนะปกติเราเคยทำอะไรกันบ้างนะ
มียำไข่แมงดา
เออยำไข่แมงดา
เดี๋ยวรอบหน้าทำมาฝากพี่อ้ำใช่ไหม
ได้ได้ได้
นี่ค่ะที่บ้านตอยเขาเลี้ยงปลาวาฬ
ำประวาน
โอ้ บ้านรวยค่ะเลย
บ้านรวยบ้านรวยมาก
ไปโม้เขาอีก
เอ้ยแล้วเส้นก๋วยจั๊บนี้มาจากทางด้านนู้นเลยใช่ไหมคะ
มาจากทางอุบลค่ะ
อุบลนะคะ
เส้นมาจากทางอุบลใช่
เพราะว่ารู้สึกเส้นมันจะไม่เหมือนทั่วไปมันจะเป็นเส้นเฉพาะ
มันจะ ใช่มันเป็นเส้นสดค่ะเส้นสดก็จะเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มใช่ค่ะ
แล้วก็มาลวก
ทางร้านก็จะทำแบบเป็นชามต่อชามนะคะ
ตอย
อร่อยขนาดนี้
อร่อยขนาดนี้ให้พี่อ้ำฝากร้านไหมเผื่อแบบ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
เพื่อนๆกำลังนั่งอยู่เพื่อนๆ
เหมือนฝากร้านในอินสตาแกรมสวัสดีค่ะขอ
เขามีโปรด้วย
ในอินสตาแกรมเขานะคะ
ใช่ไหม แกม
follow แกมนะคะ follow ได้ที่นะคะยอยวนค่ะสะกดให้ฟังหน่อยสิแอม
YOR และ YUAN
ใช่
ถูกต้อง
ยอยวนนะคะนอก
ใช่
หลังจากชมนกยูงเสร็จแล้วนะคะ ก็ชมหมู่บ้านชาวอาขาค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าข้างในในหมู่บ้านอาขาจะมีอะไรให้เราดูบ้างค่ะเชิญ
สำหรับหมู่บ้านอีก้อตรงนี้นะครับ เขาก็จะเป็นการที่ว่าสาธิตแสดงนะครับ ประเพณีของเขานะครับ อย่างเช่นมีการที่ว่าแต่งงานกัน นะครับ ท่านจะได้สัมผัสเลยกับสาวๆอีก้อครับของชนเผ่าที่นี่นะครับ ว่ามีความน่ารักถึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกับเขาได้นะครับ โดยเฉพาะที่ว่าไปแต่งงานนะครับกับ นะฮะชาวอีก้อที่นี่ด้วยนะครับ รับรองเลยครับ ถ้าท่านไม่ได้พา แฟนภรรยามานี่นะครับ มาถึงที่นี่นะครับ สามารถมาแต่งงานกับสาวๆอีก้อที่นี่ได้เลยนะครับผม
ชื่ออะไรนะฮะ
我听不懂。
我给你们安排了两个舞蹈，这两个舞蹈呢就踊跃的参与进来。来，现在全部起身，的朋友全部起来到外场跳舞去。内场就一首歌，接下来两个。哎，招手，哎，等等等等等，怎么？哎，
พกเมียมาด้วย โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
哎，拍两下。哎，你们关键起来，
注意啦，爱丽姑娘吃饭的时候呢，你们先别跳，要注意看。
来往后面左手边。
ครับแล้วแต่ขนาดครับ
亲爱的来宾，亲爱的朋友们，非常欢迎您来到我们美丽的西双版纳。
有个宝箱，情在泪。
山上长老，先拿好这杯酒，先拿着。
喝喝啊！
一百要看清楚了，大哥。
快听我不。
亲爱的朋友们，基诺族的最大节日来是，也是今天的长老。
敲响一下，我喊二的时候，你一起跳到水里去，这只是开玩笑。二
跳，
哎，这是平安胜，三
跳，来，来，大哥过来这里，哎，他怎么来的？把脚竖起来，竖起来，好的。知道吗？刚才你跳的地方是哪个少数民族的舞蹈？那个来一下，来，一起跳起来，哎，扭自己那个，哈哈哈哈！祝你平安的意思，好吗？今天呢是傣历新年的第一天，表现不错，大哥，谢谢你所有的游客对我们掌声的支持。欣赏我这位大哥给大家表演的这个精彩的基诺大。
Mamazag'a bo'lmasam ko'nglim bozorni voy tortidur. Yor yonimda bo'lmasa ko'nglim o'sha yorni voy tortidur. Mamazag'a bo'lmasam ko'nglim bozorni voy tortidur. Yor yonimda bo'lmasa ko'nglim o'sha yorni voy tortidur. Voy tosh orzu jumg'amash, voy tosh orzu jumg'amash, seniki yor eding bo'lg'on meniki yorim yosh, seniki yor eding bo'lg'on meniki yorim yosh. Yori borlar o'ynaydi bir-biriga qarishib, voy qarishib. Yori yo'qlar o'tirdi bezaganda qarishib, voy morishib. Yori borlar o'ynaydi bir-biriga qarishib, voy qarishib. Yori yo'qlar o'tirdi bezaganda qarishib, voy morishib. Voy tosh orzu jumg'amash, voy tosh orzu jumg'amash, seniki yor eding bo'lg'on meniki yorim yosh, seniki yor eding bo'lg'on meniki yorim yosh. Laylum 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 la laylum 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 la laylum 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 la laylum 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 la. Voy tosh orzu jumg'amash, voy tosh orzu jumg'amash, seniki yor eding bo'lg'on meniki yorim yosh, seniki yor eding bo'lg'on meniki yorim yosh.